ศึกวันแกะของขวัญครับหรือวัน Boxing Day เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา นับว่าถือเป็นการคืนรางวัลให้แก่แฟนบอลโดยแท้จริงครับ เมื่อแต่ละสนามเนี่ยต่างเล่นกันแบบโอ้ใส่กันไม่ยั้งนะ เล่นกันสุดสนุกเลยครับ ทั้งในเรื่องของรูปเกม รวมไปถึงผลการแข่งขัน เรียกว่าสนุกทุกคู่นะ แต่ก็ขออนุญาตหยิบมาพูดถึง สาม ทีมที่แฟนบอลบ้านเราเนี่ยมีอยู่เยอะแล้วกันนะในประเทศไทย นั่นก็คือมีนิวคาสเซิลครับลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Sportbar อีกครั้งเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เริ่มต้นกันที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันเลย เปิดรังเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็เป็นนิวคาสเซิลที่ได้ออกนำไปก่อนจากจังหวะที่เลวิสไมลี่ครับแกแทงทะลุช่องให้กับอิซัก แล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่าให้เป็นจุดโทษ อิซักยิงเข้าไป อาจจะดูไม่เด็ดขาดเท่าไหร่นะ แต่ก็เข้าครับเป็นประตูนำ หนึ่งศูนย์ จากนั้นทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ครับที่เริ่มบุก สวนกลับมามีจังหวะโต้กลับแล้ว จังหวะสุดท้ายเนี่ยถ้ามีเพื่อนๆจำได้ไหมก่อนที่จะตีเสมอเนี่ยเอเลนกาแกหลุดเข้าไปแล้วก็ทางด้านคริสวูดเนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วเอเลนกาตัดสินใจที่ยิงเองแล้วบอลก็ออกไปคริสวูดนี่หงุดหงิดมากนะฮะฝั่งนูโน่ผู้จัดการทีมก็หงุดหงิดมากเช่นกันและหลังจากนั้นผมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในจุดนี้ขึ้นครับ ทางด้านของโอกาสของนิวคาสเซิลเนี่ยมีโอกาสที่จะบวกประตูที่สองให้กับทีม แต่ทำไม่สำเร็จ พอทำไม่ได้ก็โดนโต้กลับแล้วมาแบบเดิมเลยครับ จังหวะ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกของฟอเรสต์เนี่ยทำได้ดีจริงๆ แล้วเป็นรอบนี้ฟอเรสต์บุกมาเหมือนเดิมครับ แต่การตัดสินใจเปลี่ยนไปไม่เลือกที่จะยิงเองสำหรับเอเลนกาเปิดเข้ากลางมา แล้วก็คริสวูดยิง เสมอจากเสมอเป็นแซงนำ สองหนึ่ง แซงนำ สองหนึ่ง มีโอกาสนิวคาสเซิลมีโอกาสเยอะนะมีโอกาสไม่น้อยเลยในการเข้าทำแต่ทำประตูไม่ได้ทำประตูในพื้นที่สุดท้ายไม่ได้ ก็จาก สองหนึ่ง ก็กลายเป็น สามหนึ่ง พ่ายคาบ้านคารังอีกครั้งของทางด้านนิวคาสเซิลเรื่องรูปเกมอาจจะไม่พูดกันเยอะผมว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูกันแล้ว แต่เรื่องของสถานการณ์เนี่ยอันนี้ต้องคุยกันหน่อย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับทางด้านนิวคาสเซิลในตอนนี้ซึ่งว่าแพ้มารัวๆหลายนัดติดต่อกันแล้วนะครับทางด้านเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคือเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรับมือกับการเปลี่ยนเกมเร็วของคู่แข่งได้ดีเท่าที่ควรครึ่งแรกเนี่ยน่าจะหนีนำห่างออกเป็น สองศูนย์ แต่พอทำไม่ได้ก็ต้องชดใช้กรรม <laughs> ประมาณนี้เออผมไม่คิดว่ามีแค่เพียงเหตุผลเดียวครับที่ทำให้แพ้ผมคิดว่ามันเป็นการเล่นร่วมกันทั้งทีมเรายังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็ไม่ได้ไกลจากจุดนั้นต้องฝึกซ้อมให้มากกว่านี้ต้องทบทวนตัวเองแล้วก็ไม่กดดันไปมากกว่าปกติ ไม่กดดันได้ไงล่ะพี่ฮาวนะตอนนี้นักเตะทั้งทีมน่ะมันรู้สึกได้เลยนะครับว่าความมั่นใจมันหายไปตอนแรกเราก็กังวลนะครับกับกรณีของคีแลนทิเปีย นะว่าเขาเนี่ยจะไหวไหมจะกลับมาได้เมื่อไหร่หลังจากความผิดพลาดในหลายๆเกมนะครับที่ทำให้ทีมแพ้ทำให้ทีมเสียประตูนะแต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างในปัจจุบันเนี่ย มันดูเหมือนว่ามันมีความไม่มั่นใจทั้งทีมเลยนะในแดนหลังสี่คนแดนเบิร์นที่กลับมาบอตแมนที่กลับมา อืมมันเหมือนขึ้นสนิมนะมันเชื่องช้าลงมันคิดช้าลงการตัดสินใจ ต่างๆนานาแดนเบิร์นครับผมกลัวเหลือเกินว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาอาจจะไม่ใช่ตัวจริงอีกต่อไปอ่ะอันนี้ต้องลองดูคู่ต่อมานะลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเบอร์ลี่คู่นี้ก่อนเกมหลายคนก็มีความกังวลว่าการเจอกับเบอร์ลี่เนี่ยจะสร้างความหนักใจให้กับลิเวอร์พูลมากมายแค่ไหนเพราะว่าตัวของลิเวอร์พูลเองเนี่ยมีนักเตะที่น่าเป็นห่วงก็คือแบ็กซ้ายนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บทั้งแอนดรูโรเบิร์ตสันทั้งคอนตัสซิมิการ์ดนะครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทางด้านโจโกเมสมายืนเล่นในตำแหน่งนี้แทน นะแต่ส่วนตำแหน่งอื่นๆผมว่ามันค่อยๆลงตัวแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆในแดน กลางของลิเวอร์พูลที่มันอาจจะขาดอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์นะแต่วาตารุเอนโดก็มาแล้วก็เริ่มจะปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นอาจจะมีจังหวะที่เขาจ่ายเสียจ่ายพลาดมันมีทั้งความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงในระหว่างเกมเดียวกันก็เป็นไปได้เหมือนกันฮาวิเอลเลียตก็เกือบยิงประตูให้กับทีมได้เอาต้องพูดอย่างนี้ก่อนลิเวอร์พูลเนี่ยออกนำเร็วนะจากประตูของดาร์วินนูนเยสยิงเฉียบคมเหลือเกินนะวันนี้ซันตาคลอสมาจากอเมริกาใต้นะมาจากอุรุกวัยนะใส่เสื้อขาวเขียวซันตาคลอสของทางด้านแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับส่วนทางด้านซันตาคลอสของสนามที่พูดกันมาก่อนนะเนี่ยของเซนต์เจมส์พาร์คอะซันตาคลอสใส่สีแดงนะเป็นอดีตเด็กเก่าแต่ว่าไม่ได้มามอบของขวัญให้กับแฟนนิวคาสเซิล เป็นการมอบของขวัญให้กับทีมเยือนอย่างฟอเรสต์จัดแฮตทริกไปซะทั้งที่อยู่กับนิวคาสเซิลมาเนี่ยไม่เคยมีนะแฮตทริกนะยิงได้ลูกเดียวด้วยซ้ำก็บอกจริงเขาก็เสียใจที่จะต้องยิงประตูทีมเก่านะเขามีเพื่อนอยู่ที่นี่มากมายนะเขาก็ไม่อยากจะทำร้ายจิตใจเพื่อนหรอกแต่นี่ก็เป็นเรื่องของเกมการแข่งขันพอเอาชนะได้พวกเขาก็ดีใจเหมือนกันเพราะเขาก็อยู่ในโซนที่ต้องหนีตกชั้นนะครับสำหรับทางด้าน Nottingham Forest กลับมาที่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลหลังจากที่ดาร์วินขึ้นยิงนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ยิงโคตรคมนะยิงเฉียบคมมากๆนะครับจังหวะนี้จากนั้นมีโอกาสอีกหลายครั้งเลยครับที่จะได้ประตูนำห่างไปเป็น สองศูนย์ ทั้งจากฮาวิเอลเลียตที่อัดเข้าไปจากทางด้านของกักโปนะครับแล้วก็โดนยึดโดน วี อาร์ ยึดคืนนะทั้งสองครั้งสองครามันเป็นเครื่องหมายคำถามที่ผมต้องต้องพูดแทนแฟนเดอะคอปหน่อยนะมีบางส่วนก็บอกว่ามันรู้สึกได้ว่าเราถูกเอาเปรียบจากทางด้าน เอฟ เอ เหมือน เอฟ เอ ไม่อยากให้ ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พูดกันขนาดนี้เลยมันก็รับฟังได้แหละเพราะที่เขาพูดเพราะมันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามเกิดขึ้นในเกมแล้วเราเองที่เป็นแฟนบอลถ้าดูอยู่โดยไม่ได้มีอคตินะผมเชื่อว่าก็รู้สึกเหมือนกันว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงได้รับความไม่ยุติธรรมในการตัดสินของเกมฟุตบอลนะอยู่บ่อยครั้งเหลือเกินนะวันนี้ดีนะครับที่เอาชัยชนะกลับมาจากเบอร์ลี่ได้ด้วยสองประตูจากดาวินแล้วก็โชต้ามายิงท้ายเกมนะยิงเสร็จทำมือแบบนะถ้าดีใจเหมือน Baby Shark เลยไม่รู้ว่ามีเหตุผลอะไรเดี๋ยวมีมีตรงนี้มีเกร็ดเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังไปต่อนี่คู่สุดท้ายครับคู่ดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าทีมม้ามืดในปัจจุบัน อืมแล้วก็เป็นแอสตันวิลล่านะที่ออกนำไปก่อนสองครั้งสองคราลูกแรกเนี่ยเป็นจังหวะเปิดเข้ามาของแม็กกินครับเปิดฟรีคิกเข้ามาเลยแล้วบอลก็ผ่านทั้งผู้เล่นแมนยูทั้งผู้เล่นแอสตันวิลล่าตกพื้นก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็เด้งเข้าประตูเป็นแบบว่าไม่โดนใครเลยนะลูกนี้นี่โอนาน่าแบบโดนอีกแล้วแน่นอนวันนี้โอนาน่าโดนอีกแล้วโดนกล่าวเรื่องนี้อีกแล้วแต่พอเวลาผ่านไปครับโดนประตูที่สองผ่านมาอีกห้านาทีเองนะจากจังหวะนั้นก็เดนดองเกอร์ก็ดีดสะบัดลูกเป็นลูก set piece อีกครั้งนะครับที่เปิดมาแล้วเกมมองลงเลกโขกกลับมาให้เดนดองเกอร์ยิงเข้าไป สองศูนย์ จบสกอร์นี้ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูหลายๆคนนอนนะฮะเพราะว่าคือรู้ดีอะว่าแผนของแมนยูอะไรแบบเนี้ยมันสู้ไม่ได้นะใจนักเตะสปิริตใดๆก็ตาม จบ สองศูนย์ นี่คือครูไม่ดูแล้วช่างแม่ง <laughs> ผมเข้าใจว่ามันต้องมีแบบนี้แน่นอนนะแต่คนที่ดูดูต่อครับครึ่งหลังนั่นคือโบนัสของคุณจริงของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะครึ่งหลังลงมาแมนยูมีโอกาสยิงก่อนเลยจากกานาโชนะแต่ก็โดนริบไปจาก วี เอ อาร์ ก็คิดว่าแมนยูวันนี้หนึ่งแต้มก็คงจะยากแค่ตีเสมอตีไข่แตกยังยากเลยแต่แล้วครับนักเตะแมนยูเกิดเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะดีดอะไรมาไม่รู้ครับวิ่งกันยับเยินวิ่งกันใหญ่โตไปหมดนะวิ่งกันแบบว่าเหมือนจะไม่มีพรุ่งนี้อีกแล้วถ้าทำแบบนี้ได้ทุกนัดนะผมว่าแมนยูสู้ได้ทุกทีมวิ่งสู้ฟัดมันให้เต็มที่แบบนี้จะมีจังหวะจ่ายผ้าเตะแป๊กเตะอะไรบ้างแต่การวิ่งอย่างนี้มันทำให้คุณมีการเอาเกมกลับมาครองบอลเป็นของตัวเองอ่ะเออแล้วในสุดก็ทำได้นะกานาโชยิงสองประตูนะครับก่อนที่จะเป็นลาสมุสฮอยลุนครับบวกประตูที่สามให้กับทีมแซงทางด้านแอสตันวิลล่าและนี่เป็นประตูแรกของฮอยลุนกับพรีเมียร์ลีกเก็บสถิติอันน่าอึดอัดของตัวเองมายาวนานยิงไม่ได้มาสิบสี่นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ยิงได้แล้วแต่การยิงไม่ได้ในถ้วยถ้วยสำคัญอย่างถ้วยหลักอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็กดดัน หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด นาทีกว่าเขาจะยิงประตูนี้ได้ คว้าชัยได้สำเร็จก็ตื่นเต้นแล้วฮะแฟนแมนยูเมื่อคืนนี้คือฮาสิ่งหนึ่งที่ต้องขอพูดถึงหน่อยเลยกันก็คือจอห์นนี่อีแวนครับในอดีตปี สองพันเก้า เนี่ยเขาเคยได้ลงเจอกับแอสตันวิลล่าในสถานการณ์ในแบบเดียวกันเลยครับวันนั้นแอสตันวิลล่าออกนำไปก่อนแบบนี้เลยสองประตูต่อศูนย์ก่อนที่คริสเตียโนโรนัลโดครับจะยิงสองลูกตีเสมอแล้วก็เป็นมาเคด้ายิงประตูชัยใครหลายคนอาจจะจำมาเคด้าได้นะอันนี้มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างนึงตรงที่ว่าฝั่งอเลฮันโดกานาโชเนี่ยยิงได้สองเม็ดเหมือนกับฮีโร่ในดวงใจเขาเลยนะเขาเป็นคนที่ชื่นชอบโรนัลโดนะครับแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูหวังในทางกลับกันก็คือไม่อยากลาสมุทฮอยลุนเหมือนกับ เฟเดริโกมาเคด้า ไม่เอานะ <laughs> ไม่คว้าชัยแค่แมตช์นี้แมตช์เดียวแล้วหายไปนะสำหรับมาเคด้าก็จบไปครับด้วยชัยชนะของแมนยูที่ว่าโกงความตายเซฟเทนฮากหน่อยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับทั้งสามคู่เลยทั้งสามแมตช์ทั้งสามสถานการณ์ที่แตกต่างกันนิวคาสเซิล กับวิกฤตศรัทธาที่แฟนบอลยังเชื่อใจเอ็ดดี้ฮาวอยู่หรือเปล่า ลิเวอร์พูลกับการขึ้นไปยืนจ่าฝูงตรงนี้ ต้องชื่นชมนะเพราะเพราะเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็โดนแซงกลับมาในช่วงเวลาอันสั้นนะแต่ครั้งนี้ไม่รู้จะอยู่ยาวหรือเปล่า นะก็ต้องรอลุ้นไปนัดต่อนนัดเลยทีเดียวพรีเมียร์ลีกตอนนี้สนุกมากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับข่าวที่จะปลดเทนฮากวันนี้ไล่ล่าจากตามหลังสองประตูกลับมาเสมอและคว้าชัยชนะจะเซฟเข้าไปได้อีกนานหรือเปล่าน่าสนใจนะระหว่างเกมการแข่งขันถ้าดูอยู่เราจะมีเห็นภาพผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่กล้องส่องไปบนอัฒจันทร์ตอนแรกก็ยังงงผมก็ยังงงว่าใครวะก็ดูแบบงงๆสลึมสลือนะสรุปคนนั้นเป็นผู้ช่วยของทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเซอร์เดฟเบรลฟอร์ดก็เป็นอดีตผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติงานของ British Cycling ก็คือแกทำการกีฬามาก่อนอย่างที่รู้นะว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตรงนี้ในฐานะคนดูแลทางด้านการกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่เริ่มทำงานแล้วนะฮะก็คงจะงงเหมือนกันนะว่าเคยดูแต่จักรยานมาทั้งชีวิตนะวันนี้ต้องมาดูบอล เออเราดูการเปลี่ยนแปลงครับสำหรับทั้งสามทีมฝั่งลิเวอร์พูลนี่ดีใจด้วยจริงๆนะฝั่งนิวคาสเซิลก็อดทนแล้วกันนะเคยเจอที่ลำบากกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วกับการลุ้นหนีตกชั้นวันนี้ยังไม่ถึงจุดนั้นครับอดทนแล้วก็ต่อสู้นะทั้งแฟนบอลแล้วก็ทั้งนักเตะด้วยส่วนแฟนแมนยูตุ้มๆต่อมๆตลอดนะเชียร์แมนยูปีนี้ก็เป็นความสนุกในอีกรูปแบบนึงแล้วกันนะถ้าอดทนไหวคุณก็อาจจะเจอความดีใจในแบบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาถ้าทนไม่ได้ก็ปิดไฟนอนซะแล้วก็พักผ่อน <laughs> อ้าวโอเคครับเป็นค่ำคืนที่สนุกสนานจริงๆสำหรับฟุตบอลแล้วก็คืนนี้วันนี้คลิปนี้ประมาณนี้นะคลิปหน้าพบกันใหม่แล้วจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ